มันก็น่าจะเกิดด้วยการที่เรามองต่างมุม เราอาจจะมองมุมของเรา แต่เราไม่ได้มองมุมของเขาอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าไม่เข้าใจกัน พอได้พูดคุยแล้วก็อธิบาย ก็คือเราก็จะได้เข้าใจมุมมองของเขามากขึ้น
ชีวิตคนเราจริงๆอ่ะมันมีเวลาจำกัดเนาะ การที่เราเอาเวลาไปเสียเวลาแบบไปนั่งทะเลาะหรืออะไรอย่างเงี้ยแทนที่เราจะไปทำสิ่งที่มันโอเคกว่าแล้วได้เวลาที่มันมีคุณภาพกลับมากับชีวิตเราอ่ะมันน่าจะดีกว่า
ความเงียบที่มันมีความว่างอยู่ด้วย มันพ้นไปจากกาลเวลาแล้วก็สถานที่นะครับ เราละเลยในการที่จะใส่ใจกันกับไอ้ตัวพื้นที่ว่างที่มันเป็นช่วงเชื่อมต่อตรงนั้นนะครับ
จริงๆมนุษย์เรานี่พอมันสถาปนา ความเป็นยี่ห้อเยอะแยะมากมายให้กับ ตัวเราหรือสังคมของเราแล้วเนี่ยอันนี้แหละค่ะก็เริ่มต้นของการขัดแย้งเหมือนกันเนาะถ้าโลกนี้หรือจักรวาลนี้มนุษย์เป็นอย่างเดียวกันเป็นแบรนด์เดียวกันหมดเลยเป็นครอบครัวเดียวกันมันคงไม่มีอย่างนี้
บ่อยครั้งมันไม่ใช่อยู่เรื่องความขัดแย้ง แล้วเราแสดง express ที่แตกต่างกัน ความขัดแย้งก็เกิด ผมว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่ความขัดแย้งจากเรื่องอื่นๆเลย นี่จากความรักความรู้สึกที่ดีต่อกัน มันก็ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ได้ครับ
อำนาจไม่สามารถที่จะอยู่ได้โดยปราศจากความรักนะครับ ความรู้ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยปราศจากความรัก แต่ความรักสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งอำนาจและความรู้เลยนะครับ